สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะมื้อนี้ฝนตก พอฝนหยุด <laughs> ก็ซัวฝนสิหยุดค่ำพอดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ค่ะ เป็นสีค่ำๆแล้วจูลี่ ก็เลย ก้าวออกจากบ้านมาสิมาหาเฮ็ด วิดีโอแล้วก็สิออกมาสูดอากาศ ออกมาสูดอากาศจักหน่อยแน่เนาะพี่น้องเนาะนั่ง อยู่แต่ในบ้านหลายกะ บ่ได้ออกกำลังกายกะ ยามมื้อแลงก็นอนบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็เลยพอฝนหยุดก็เลยฟ้าวออกมานี่ล่ะค่ะ แต่คือสิบ่ได้ไปไสไกลดอกพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นสีค่ำๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ย่างเลาะอยู่เลาะเนี่ยค่ะ ฝนหลายเทิงค่ะพี่น้องปีนี้ อันหน้าหนาวปีนี้บ้านจูลี่อะค่ะฝนตก หิมะบ่มีเลยค่ะจนเท่าซุมื้อนี้ ว่าหิมะสิลงก็บ่ทันได้เห็นลงดอกค่ะ รายงานอากาศว่าเนาะพี่น้องเนาะก็ ถ้ามารอลุ้นกันต่อค่ะ สิลงหรือบ่ลงสิมีหรือบ่มีปีนี้หิมะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ทางอื่นน่ะค่ะพี่น้องหิมะเพิ่นหลายหลายทางอื่นเนาะค่ะเนาะ ทางจูลี่บ้านจูลี่นี่ บ่ทันได้มีค่ะเห็นแต่ทางอื่นค่ะ หิมะก็ได้ นี่ ไทยเบิ่งอยู่นี่ งาไม้หักลงมาเด้อค่ะเด้อนี่ ถือกล้องไว้โพดบ่บุเนาะค่ะเนาะ ว่าไปแล้วพูดถึงแล้วก็มื้อนี้จูลี่ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ จังที่บอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนหยุดจูลี่ก็เลยฟ้าวออกมาพาพี่น้องออกมาสูดอากาศข้างนอกซื่อๆนี่ล่ะค่ะ มาหาถ่ายนู่นนี่นั่นให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะออกมา ชม ธรรมชาตินำกันเนาะค่ะ นี่ก็ มอดตกลงมาจาก ต้นไม้เด้อค่ะเด้อนี่มอดนี่ก็ได้ นี่ เขียวชอุ่มอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ชมธรรมชาติ เบิ่งมดเบิ่งต้นไม้ง่าไม้ไปซะละพี่น้อง <laughs> เอาไว้ให้มื้อใดบ่มีฝนก่อนเดี๋ยวจูลี่สิพาไปออกย่างเลาะอีกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่ได้ย่างเลาะเพราะว่าค่ำแล้วจั่งที่บอก ออกมาค่ะพาพี่น้องมาถ่ายมาเลาะใกล้ๆบ้านนิดนึงดอกค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งกันต่อ นี่ เขียวชอุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง งามงามมือก็สิสั่นแน่เด้อค่ะพี่น้อง จูลี่บ่มีไม้กันสั่นค่ะ ใส่แต่ไม้เซลฟี่ ไม้กันสั่นจูลี่ค่ะ เสีย2อันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันถูกฝนคือใดคิดว่านะคะ2อันแล้วบ่แม่นถึกๆเด้พี่น้อง DJI Osmo พุ่นเด้กับอันอิหยังก็นออีกอันนึงก็โอ้ยจูลี่ออกชื่อบ่ถูกบ่อยากออกชื่อย่านผิดค่ะ S H S H ติหือ I C U X หืออิหยังนี่ล่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะบ่แม่น <laughs> ใส่บ่ได้พอคาวค่ะ อันสุดท้ายนี่ใส่ได้แค่6เดือนนึง พยายามติดต่อบริษัทเขาอยู่ค่ะ ติดต่อบริษัทเขาสิส่งไปให้เขาซ่อม มันแบบว่าเฮาเปิดเครื่องแล้ว มันก็สิชาร์จคราวเดียวค่ะพี่น้องประมาณบ่ถึง1นาทีค่ะพอเปิดปุ๊บแป๊บหนึ่งมันก็ดับลงไปเนี่ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าชาร์จแบตเตอรี่เต็มเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันแห้งทั้ง2อันค่ะ ทั้ง DJI Osmo ทั้งอันนี้ อันนี้จูลี่ออกซื้อบ่ถูก JI Osmo นี่สิแพงกว่าอยู่100กว่าเหรียญอยู่แล้วก็อันที่2อันที่เว้าถึงนี่ก็สิประมาณ70กว่าเหรียญอยู่ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะใส่บ่ถึงปีค่ะใส่บ่ถึงปี อันนี้ก็เลยเหลือแต่ไม้เซลฟี่นี่ล่ะไม้เซลฟี่อันนี้ใส่มาเป็นปี2ปีแล้วเด้พี่น้อง <laughs> วาสนาคือสิบ่ได้ใส่ของดีนำเพิ่นดอกค่ะ เบิ่งทรงอะ อันไม้เซลฟี่นี่คันถือก็ค่อยๆ บ่อยากให้มันสั่นค่ะ ย้านมันสั่น ต้องพยายามมือเบาๆ แต่ว่าคันเป็นไม้กันสะเทือน เฮาก็ถือปกติได้อะค่ะ มันก็ซ่อยได้ ภาพมันก็สิบ่สั่นปานใด พี่น้องเบิ่งก็สิได้บ่ปวดหัว แต่ว่าไม้อันเซลฟี่นี่ จูลี่สิย่างหลายเว้าหลายก็บ่ได้ค่ะ ย้านพี่น้องวินหัว <laughs> ก็สิมาว่าให้กันอีกล่ะ เพิ่นแฮ่งมีคนเม้นเข้ามาอยู่ว่า โอ้ย ย่างหลาย ย่างหลาย ปวดหัว เพิ่นว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็จักสิให้เฮ็ดจั่งใดค่ะ ไม้กันสะเทือนมันบ่มีอะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ทนๆ เบิ่ง ซอยๆ กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้ นั่นๆๆๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยวสิล้มแล้ว มีหยังบ่ข้างหลังนะพี่น้อง เป็นสิค่ำๆ แล้วค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิโง่ลงบ้านดอกพี่น้อง เดี๋ยวไว้มื้อลุนเดี๋ยวจั่งค่อยมาพูดมาคุยกันใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั้นกะหยุดเว้าก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวภาพมันสิสั่น เดี๋ยวสิปวดหัวกันค่ะ สิเวียนหัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ซั้นกะคลิปนี้กะสิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปมื้อลุนเดี๋ยวจั่งค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนเดี๋ยวจูลี่สิพาไปออกลุยป่าเข้าป่าใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซั้นคลิปนี้สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วค่ะ เข้าบ้านก่อน ออกมาสูดอากาศ เท่านี้นึงก็ชื่นใจดอกค่ะ อยู่แต่ในบ้านหลาย ออกมาเปิด ออกมาปลอดโปร่งเนาะ สูดอากาศ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย